บ่ได้เบิ่งวัน
ครับผม
ที่หนึ่งแม่ไหมมัน
อ่าสวัสดี เอฟ ซี ครับผม
วันศุกร์
อ่าสวัสดี
นี่แหละ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครั้งพี่น้องเนาะ
ว้าว
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเอาวันนี้เดินทางมาอีกแล้วครับผมเนาะมาติดตามแนวทาง ตัวเลขเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
อ่า
เนาะเป็นรัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อ เนาะวันที่ หนึ่ง
นี่
กันยาครับ
นี่พี่น้องเจ็ดหก เพราะมันบ่แตกเลยพี่น้อง
อืม
นะคะ
เอามาติดตามรับชมรับฟังน้ำกัน
ค่ะ
เนาะเพิ่นมาย้ำ
แต่ว่าให้มาแล้วแหละค่ะให้มาแล้วนะคะสำหรับต่องวด
อ่า อ่าอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมา
เออ
เนาะ
เพิ่นให้มาแล้วนี่
อ่า
นี่
เอานี่คือชุดต่องวด
ชุดต่องวดผู้ใดบ่ได้เห็น
อ่า
ของวิ่งขาดปั้ด
สิมาทวน จะมาทวนให้
ค่ะ
สิว่าบ่เห็นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จริงเลย
เนาะเพิ่นให้มาก็คือต่องวดมาบนวิ่งหกล่างวิ่งสอง
อืม ค่ะ
เนาะเพิ่นก็จับคู่ให้
อืม
ตามที่เห็นนั่นแหละเอาไปพิจารณา
อืม
เนาะอันนี้คือเป็นคลิปแรกต่องวดเลย
คลิปแรก คลิปต่องวด
อ่า
แต่ว่ามือนี้เด็ดสุดๆนี่พี่น้องมีเลขติดมาฝาก
อืม
แต่เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้นี่พี่น้อง
เฮ้
เลขติดตลอดใช้ได้ตลอดปี
เราตายหมด
เออ
ใช้ได้ตลอดปี
ใช้ได้ตลอดพี่น้องเลขติดสี่ตัว
เราตายหมดเขาตายหมด
แต่แอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้อยู่ให้พี่น้องเอฟซี
เลขติด
เข้ามือกัน
บนสื่อจนตาย
<laughs>
มาตลอดศาสตร์
บนล่างบนล่างบนล่าง
เออ
เฮ้
เออบนละ
ติดบนล่าง
เออนี่พี่น้อง
แต่ไม่ได้ช่วยตีด้วยกัน
เออนี่
โอ้พี่น้องเพิ่นเขียนไว้
เอาไปเสียบยาหลังเมื่อสิบปีหลังเมื่อไปหลังเมื่อ
อ่าเดี๋ยวแอดเจี๊ยบจะเขียนให้อยู่นะให้พี่น้อง
อืม
เอฟซี
มา
เข้ามือฮะ
เอาไปเสียบยาหลังสิบสิบปีได้หลังเลย
เออ
ก็ดีก็
โอ้เลขติด
โอ้ เออ
บนล่าง
บนล่าง เอา
คือเด็กวิ่งเด็กคู่มันอย่างจัดเอาจะไม่
สื่อจนตายว่าซั่นพี่น้อง
เออโอ
มาตลอดสิบว่าซั่นเด้อ
้ โอ
เราตายหมดเลย
้
โอ้พี่น้องเอ้ย
จะได้ยกตลอดต่อกระดาษแผ่นนี้บานพี่น้อง
อ่าต้องมาตลอดมี อ่าตารางอยู่พี่น้อง
จำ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 ตลอดตายเลย
โอ้
โอ
อันนี้แน้วทางของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าบ่มีอยู่ในนี้อย่าไปซื้อเพิ่นว่าอย่าไปลงทุนเด็ดขาด
โอ้
เนาะ
อันนี้เป็นเอ่อวิ่งขาดปั้ดอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเลขติดเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า โอ้ เอาสำหรับเลขที่ว่าวิ่งตัวเดียวมาไป
ศูนย์
เฮ้
ศูนย์ตัวเดียว
เลขที่ว่าให้ทาใครให้เขาเจ้าทาน่ะ
ศูนย์ตัวเดียว
อะไรศูนย์ตัวเดียว
มาแล้วศูนย์ตัวเดียว
อืม
ว่าให้ให้ตัวไหนก่อน
ให้ในเจ็ดเขาก็ให้สาม
ว่า ก่อนหน้านั่นให้สาม
อืม
ออกหาสามบ่
เอาสามมันให้เจ็ดให้หกเจ็ดคนนี้คนหนึ่งศูนย์ตัวเดียว
อืม
โอ้ว่าหันให้ให้เจ็ดออกหกเจ็ด
อืม
งวดนี้มาศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
โอ้ศูนย์ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยมามาบาดมา
มันมีในคลิปเดี๋ยวจะสรุปให้อยู่พี่น้อง
อ่ามาฟังมาฟังน้ำกัน
เอาเลขติดไปก่อนพี่น้อง
เฮ้
นะ นี่คือเลขติดบนบวกล่างตลอด เดี๋ยวจิว่าพอเห็นใครอยากได้
อย่างงี้ดิ
ตัวใหญ่ๆเลย
ตลอดสิบ
ตลอดชีพ
เอาใจเอาใจใจรถที่ไปเมื่อไรที่มันเรียกสร้างเพลงในล็อกที่รถพักมาเลย
ผู้ใดมักเลขติดให้มีติดไว้
คันลองมาโหลดจริง
เอาตัวเดียวบอกเฮ้ยเฮ้ยให้จับคู่บ่ดิ
เลขวิ่งไอ้ติดบ่
อ่า
ไปไพ่ที่ตัวนี้ชื่อเห็นติดตลอดไหม
โอ้ให้ติด
เลขติด
โอ
อืม
ไงเลขติดไงเลข้ติดไง
เลขติดในไพ่ที่ตัวทุกวันนะ
โอ้ติดแปดติดสามติดห้าติดหก
อืมที่ตัวนี้ซื้อตลอดตลอดปีตลอดชาติเลย
เนียน ตลอดปี
โอ
ติดตล้อดปีพี่น้อง
ถ้ามาเสียไปเยอะหลังมันจะสิบปีว่ามึงมาเสีย
เอา
โอ้
มาตอนยิบเก้าไป
ลองไป ลองไปยอดมึงดูพี่น้อง
ขั้นใดขั้นใดตัวเด็ดมากก็มาติดใส่ตัวนี้ไว้ลองเบิ่ง
ที่ว่าอัน เอาอย่างหลังยิบภาษายิบเก่ามาเลยภาษายิบเก่า
อืม อืม
พศยี่สิบเก้า
เริ่มต้นแต่แรกยิบเก่ามา
ป้าโทป้าโท
อืม อืม
ป้าโทสูตรอันนี้บ่ธรรมดาตัวสั่นนี่
ตอนยิบเก่าเห็นมาแล้วแต่ยิบเก่าตอนไหนเห็น
โอ
ป้
มา
้
าโทแทบสิทั้งชีวิตเลยตัวนี้สั่นพี่น้อง
ว่าเสียจะล้างมือเหมือนเขาจะไป
เออแทบจะทั้งชีวิตเลยตัวนี้สูตรคำนวณเพิ่นนี่
เออ เออย้อน ย้อนหลังเมืองเลยเพิ่นว่า
อ่า
แต่ยิบเก่ารับเงิน
นี่แหละพี่น้องเลขติดเอาติดไว้ตรงนี้จะได้เห็น <laughs> มีเลขติดพร้อมบาดนี้
เอา เลขที่เพิ่นให้มาต้องวดก็
สีมา อืม
เห็นแล้วเนาะชุดตัด
อ่า ชุดตัด
อ่าชุดเพิ่นตัดออกมาให้ก็
ก็มีห้าสองสองเก้า
อ่าห้าสอง สองเก้าแม่นบ่ล่างคือเก่าเนาะ
ก็
อ่า บนก็หกศูนย์ศูนย์หกเนาะ
ตายตัวก็เลย
อ่าอัน เลขกันอันนั้นว่าตอนไหนก่อนเลขอ่า เลขบนอ่าอีหยังก่อนเจ็ดกับหกหลักสิบบ่
บุญกับ
ศูนย์กับ
มาหลังหลังหน่วย
หลักโอ้เจ็ดกับหกหลักหน่วย
คุณกับคุณกับหนึ่งหลักสิบ
ศูนย์กับหนึ่งหลักสิบ บนอย่างเดียว
บุญอย่างเดียว
เอาพี่น้องเด้อเอาไปวิเคราะห์กันเพิ่นว่าอ่าศูนย์กับหนึ่งหลักสิบ
หกกับเจ็ดหลักหน่วย
หกกับเจ็ดหลักหน่วยเอาไปวิ่งเอาอยู่ในหันแหละ
เนี่ยเนี่ยก็เอาเอา
อันนี้อันนี้มาไหมบ่เนี่ยหกนี่หกหกหกบนเหรอ
หกบนแล้วไอ้กองหกบนก่อน
อันเดิมมันเป็นยังไงอันเดิมโอ้หก
หกไว้ก่อน
ก็หกบนเหมือนเดิม
โอ้โอ้โอ้นี่พี่น้อง
แต่เจ็ดมันไม่ใช่แม่เห็นไหมได้เจ็ดถึงหรือไม่
อาม ฮะ
โอ้
ได้เจ็ดถึงไหมยังยังหกทีเดียว
ตัดเจ็ดออกไปแล้วเอา
โอ้เจ็ดตัดออก
ยังหกยังหกทีเดียว
เดี๋ยวมึงแซ่
อันที่เจ้าว่าหกกับเจ็ดเด้อ
อ่า
อืมได้หกเจ็ดถึงไหมยังหกทีเดียว
บนเหลือหก ตัวเดียว
เจ็ดบอกแล้ว
แล้วก็ล่างเหลือสองก็คือเก่า
เออ
ที่เพิ่มเติมเลขติดบนบวกล่างมีศูนย์พี่น้องเอารอบนี้เด้อเดี๋ยวจะเขียนเขียนให้ชัดๆเลยผู้ใดมาตัวเดียวสิแตกบ่แตกให้พิจารณาเอา
เอา อ่า อ่า
บน บนของเพิ่นก็คือหก
อืม
เออ ล่าง เป็นสองคือเก่าแต่ว่าบนบวกล่างบานพี่น้องทั้งบนทั้งล่างเป็นศูนย์
ครับ อืม เอาเจาะเจาะเลยถือว่าเจาะเลยพี่น้องเนี่ย
เป็น เจาะ เจาะเข้ามาอีก
เจาะกระชับเข้ามาอีก
เจาะ เจาะแนวทางหาหาแนวทาง
หลังจากชุดตัวงวดออกมาก็แต่ว่าเลขกับตัวเก่าที่เพิ่น
อ่า ตัวเดิม
เด่นมานั่นแหละ
แต่ว่าผู้ใดงบหน่อยนี่นี่นี่ใบเก้าอันพี่น้องนี่นี่
อ่า
สิได้ว่าสับสนเพราะว่าก็เป็นชุดของที่เพิ่นให้มาแตะตองวด
ครับผมชุดเต็มชุดเต็ม
แต่ว่าเดี๋ยวว่าจอไปอีกผู้ใดมักอ่างจะงบหน่อยหรือจังใดนี่ แปดศูนย์หกเขียนมาอีกคือเก่าแล้วมันบ่
ฮะ
นี่นี่สองตัวเอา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 ห้าศูนย์
โอ้
ฮะ
ห้าศูนย์
อืม
ห้าศูนย์ห้าศูนย์นั่นศูนย์หามันบนบนมันมันมันบนที่หลังมัน
โอ้
ห้าศูนย์เดินห้าได้นะห้าศูนย์เท่านั้น
โอ้แปดศูนย์แปดศูนย์อ่ะ แปดศูนย์หกกับแปดหนึ่งหกมันอยู่ในนี่แล้ว
อ่าอยู่ในหัน
อ่าวันนี้มี
ใน ในชุดตัวงวดนั่นแหละ
อ่าวันนี้มีแปดศูนย์
ห้าศูนย์
กับห้าศูนย์พี่น้อง
ศูนย์ห้า
เออ ศูนย์หาพร้อมติ
ศูนย์ห้าสองศูนย์
ศูนย์หากลับให้พร้อมเอาศูนย์หา สองศูนย์งบหน่อย
ล่าง
อืม อืม
บนวิ่งสูง
เออนี่นี่ล่างนี่แรงเรียนสอง
ล่างวิ่งสอง
เออ
อืม
มีแค่นี้เลยพี่น้อง เอา
การเลขตัวเก่าที่เพิ่นจับให้มาให้
แม่น อืม
คือเก่า
ไม่เป็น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 จะหากับแปดมันมาแต่เด่น
จับมา อืม
โอ
จับไปจับมาอีนี่พี่น้องเอาคลิปนี้เบิ่งดีๆ
้
นี่แล้วก็อย่าลืม
เอาชุดสามตัวก็เขียนลงด้วย
อ่าแล้วก็อย่าลืมเลขเอาเลขสามตัวแปดศูนย์หกเนี่ยเนาะ
อ่า อ่า ที่เพิ่นเน้นมาตองวดแต่ว่าเพิ่นจะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าย่านลืม แม่นนี่พี่น้องย่านลืม
อืม
อ่า
เป็นแนวทางอันนี้แนวทาง
อ่า
รัฐบาลไทย แนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้พี่น้องเด้อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย
อ่า
หกสิบหก
อืม
เนาะค่ะเนาะ ใครชอบชุดไหนจัดเอาพี่น้องเมื่อเอาดีๆ
ครับผม อ่า
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นไหมครับ เนาะ
ชุดเต็มอยู่นี่
ชุดเต็ม
ยะทิมยะป้าก็เอาไปเป็นแนวทาง
อ่า
นี่
ก็คือชุดเก่า
เออ
นั่นแหละแต่ว่าเพิ่นย่อลงมาให้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
อ่าใครอยากมักชุดเต็มก็ได้ก็หนึ่งหกก็มีอยู่ในนี้ก็หนึ่งหกก็มี
อืม
อ่าศูนย์หกก็มีคือเก่า
อืม
อ่าสองศูนย์ก็มีคือเก่า อ่าเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
อย่าลืม
อ่า สองห้าสองศูนย์ก็มีคือเก่าเห็นบ่
อืมมันสิหาสองศูนย์
อ่า
เอาผู้ใดได้แนวทางเลขติดพร้อม
เลขติดตลอดชีวิตว่าซั่นเด้อพี่น้อง
อันนี้อันนี้ให้อันนี้ให้ไว้เป็นคู่มือได้พี่น้อง <laughs> เขาเรียกว่าตำราบ่
เออตำรา
แม่
อ่า
ตำรา
ตลอด
อันนี้แคปไปได้พี่น้องเด้อนี่แอดมินเจี๊ยบ
อืม
ก็ตัวนี้แบบ
แยกมาให้นี่แคป เขียนไว้ติดไว้ผู้ใดที่ชอบแนวทางนี่
อืม อืม
มักดิ
อ่าเลขติดเดี๋ยวเรามาแบ่งปัน
ครับผม
อันนี้แหละพี่น้องกระชับลงมาอีกนี่
อืม
จึงบ่ได้สับสน
อันนี้ ก็
ล่าสุด
ล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อตัดออกมาเหลือสามตัวแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่าง
อืม
เนาะ ล่างให้ติดสองไว้ อ่า เนาะ
นี่มักน้ำเพิ่นบ่พี่น้องนี่ไล่มือเพิ่นเมืองเอาพี่น้อง
อ่า
นี่
อืมนี่แหละสูตรที่เพิ่นคัดออกมาให้ เนาะงวดนี้เพิ่นว่า มีศูนย์มีศูนย์
มักคักๆตัวได้ก่อนเจ้ามักคักๆมักคักๆแปดศูนย์หกพี่น้อง
หือ แปดถึงหก
โอ
เพิ่น้มัก
ก็ยัง
ยืนยันคือเก่า
ยืนยันตัวเก่า
นี่นี่นี่แปดศูนย์หกเดี๋ยวสิว่ามันมาแต่ใส่มาแต่ตองหวัดแล้วพี่น้องตัวนี้หน่อยหอยอยู่นี่
อ่า อ่า เบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อมันมีสามคู่สี่คู่ผู้ใดฮะแต่ว่าเพิ่นเน้นให้ตัวนั้น
ดูดีดี เออ นี่นี่นี่แอดมินเจี๊ยบก็เขียนหอยไอ้เจาะไอ้แจ๊ะอยู่นี่พี่น้อง
อ่า อืม
เต็มกระดาษพอดี
อืม
ตัวใหญ่อ่านไม่เห็น
อืม
แต่เพิ่นมักแปดศูนย์หกเมื่อกี้นี่ครับ
เนาะ มาส่วนตัว
ขีดเส้นใต้มักส่วนตัว
ศูนย์ศูนย์มานอนศูนย์มานอนศูนย์มานอนศูนย์หนูที่ล่างศูนย์มานอนศูนย์
โอ้เจ้ามันใจศูนย์มาแน่นอน
เออมานอนศูนย์มานอน
โอ้
อืม
เป็นเลขเป็นสูตรพี่น้องมาบ่มากับพิจารณามึงเอาเอา
อ่า เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะอย่าว่ากัน
อ่าแม่น
อ่าก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
ก็อยากให้ถูก เอาถ้าสามตัว
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใดว่ามักศูนย์ห้าก็แปดศูนย์ห้าจังซี่พี่น้อง
ได้เฮือน
มันอยู่ในนี่แหละ
อืม
ยินออกแต่ว่าโอ้บ่มักบ่มักศูนย์มักหนึ่งก็นี่แปดหนึ่งหก
อืม อืม
บ่ได้ว่าซื้อวัสดุได้พี่น้องพิจารณาเอา
อืมพิจารณาเบิ่ง
อืมมันก็วนไปวนมาอยู่นี่แหละวนมาวนบ่อยู่มันเป็นคือเมื่อคืนนี่เห็นบ่เลขศูนย์น่ะศูนย์มาเพิ่นก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้ามันก็ออกศูนย์สาม
อืม อืม
ลาวน่ะนี่เห็นบ่พี่น้อง
เอาสำหรับอ่า
ค่ะ
ชุดนี้ก็คือเพิ่นคัดสรรออกมาให้
คัดสรรออกมาเลย
เลขวิ่งตัวเดียวที่เขาเจ้าให้มาหลายๆงวดก็คือเอ่อศูนย์มาเพิ่นว่า
โอ้ที่ที่เข้าเจ้าว่าได้มาตลอดเลขเลขเลขตัวเดียวคือศูนย์
มัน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 สี่วันนี้แหละ
สี่งวดนี้
โอ้เป็นเป็นงวดที่สี่โอ้คือศูนย์นะพี่น้องเด้อนี่ศูนย์
อืม ใครเอ่อจะติดศูนย์ก็ติดไว้
แม่น
รูดเอาก็ได้
อ่า
อ่า โอ้
ตัวเดียวคือศูนย์
ครับผม
ที่ว่าเขาเจ้าถือกันคักๆน่ะ
อ่า
เพิ่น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 ไปเอามาให้นี่
อืม
ผู้ใดสิมัก
อืม
พิจารณาเอา
ครับผม เอาก็ดีก็เป็นแนวทางรัฐบาลให้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปยิบกันไปน้องเดี๋ยวสิเกี่ยงฟันสลากกินแบ่งพันบ้านเพิ่นหรอก
เนาะ อ่า อืม
แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกนี่
ครับผม
รถจะแปดหนึ่งหกแปดแปดหนึ่งหกกับเขาทะเบียนรถไหม
เออ เออ อาจจะอย่าลืมเพราะว่าล่างเพิ่นให้วิ่งสองกับมีสองนั่นแหละพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นให้มานั่นแหละก็อ่า
อ่า โอ้ ก็คือหาสองสองศูนย์
ครับผมแล้วก็สองเก้า
หาศูนย์ไปซะละนี่
อ่า ก็ไม่แน่ไม่นอนทุกตัวเฮาพิจารณาเบิ่งเอาให้
เออ หรือว่าสิมาสองเก้า
ครับผมเนาะเอาไปวิเคราะห์กันเอา
ค่ะ
เนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายก็จังล่อเลขลับเกาหลีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพิ่นสิฟันตัวใดเพิ่นสิมาตรงกันนี่บ่เนาะทุกสูตรเขาเจ้ามีที่ไปที่มาพี่น้อง
อืม
มีแต่ตัวเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เนาะเอา
ก็บ่หลายวนมาวนไปอยู่นี่
ครับผมเอาละสั่นละพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไหมไหมมากี่หก
สวัสดีค่ะเจ้าเอิ้น